เปิ้ล นาคร โพสต์ค่าเช่าร้านหนัก พิษโควิดกระทบ เจอชาวเน็ตคอมเมนต์ตั้งคำถามปมการเมือง สวัสดีครับ อยู่กับผมนายมารุตกับช่อง TOUKEN SOGOOD อีกเช่นเคยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปตามข่าวนี้อีกเช่นเคยนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณจริงๆครับ ไปตามข่าวของพี่เปิ้ล นาครกันเลยดีกว่านะครับ เป็นกระแสร้อนแรงกันเลยทีเดียวในโซเชียลขณะนี้นะฮะ เปิ้ล นาครได้รับผลกระทบเดือดร้อนไปทุกแวดวงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบนี้นะครับ แวดวงคนบันเทิงงานก็หนักไม่แพ้กัน เปิ้ล นาครเป็นคนบันเทิงที่ได้รับผลกระทบซึ่งประกอบธุรกิจร้านอาหาร โดยระบุโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ของตัวเองว่าที่ชื่อว่าเปิ้ล นาครนะฮะ โดยระบุว่า สอง ร้านอาหารค่าเช่า หนึ่ง ร้าน ค่าพนักงาน หนึ่ง ร้าน ยอดขายหลักพันต่อวัน พร้อมแคปชั่นว่าคิดถึงปรัชญาน้าค่อมอ่าหลายท่านคงน่าได้ยินสำเนียงน้าค่อมแล้วนะฮะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการกันกันตะถาวร อ๋อมสกาวใจคอมเมนต์ อึ้งวิกฤตเช่นเดียวกันว่า โอ้โห หนักอะพี่ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเช่น อาทิจะสองปีแล้วสู้จนจะหมดแรงแล้วเหมือนกัน ถ้าเป็นคำพูดของน้าค่อม แกคงบอกพี่เปิ้ล นาครว่าไอ้สู้ๆนะครับ สู้ๆครับพี่เปิ้ล ปัญหานี้แก้แค่ตัวเราอย่างเดียวไม่ได้หรอก เพราะมันเกิดจากระบบที่พังไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ระบบพังมันก็ฝืนลำบาก ต่อให้เก่งแค่ไหนก็เหนื่อยนะ แบบนี้สู้ๆค่ะ สู้ๆนะครับ พี่เปิ้ลเป็นกำลังใจให้นะครับ เราต้องรอดและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ไอ้ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล ปรัชญาที่ว่าเฟสนี้หนักมากๆค่ะ ต้องสู้แค่ไหนไม่มีอะไรจะสู้เป็นต้น แต่มีบางคอมเมนต์ระบุว่าพี่เป่านกหวีดเอาเข้ามาเองเปล่าคะ เรียกว่าเลยกลายเป็นดราม่าในโพสต์นั้นทันทีเลยนะครับผมฮะไปดูที่โพสต์นะครับ ก็ต่างคนต่างมีภาระนะฮะ อย่างพี่เปิ้ล นาครเองรายได้เยอะถูกไหมฮะ ก็เปิดร้านของตัวเองสองร้านทำไมมีเกิดวิกฤตโควิดพี่เปิ้ลก็นะฮะก็มีรายได้ที่เยอะที่ดีนะครับ คือค่าพี่เปิ้ลปิดร้านไปพี่เปิ้ลผมว่าก็น่าจะยังอยู่ได้นะ แต่อย่างว่านะฮะมันก็เดือดร้อนทุกหย่อมย่าพี่ก็ต้องเข้าใจแล้วนะว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นยังไงเป็นยังไงการเลือกตั้งประชาธิปไตยเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นบทเรียนของหลายๆท่านนะฮะที่ชื่นชอบลุงนะครับ แล้วก็พวกพวกลุงว่าผลกระทบจากเอาคนที่แบบนี้มาบริหารประเทศชาติ ผลกระทบมันอยู่ที่คุณครับ จะเรียกว่าเราไม่ยุ่งการเมืองไม่ได้เลยฮะยุคนี้การเมืองมันเกี่ยวกับเราแล้ว ก็ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้รู้ และทำให้หลายคนตาสว่างว่า การเมืองมันอยู่ใกล้ตัวแล้วนะ มันไม่ไกลตัวเลย การเมืองดีชีวิตคุณดี ฟันธงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับทั่วโลก ก่อนอื่นท้ายคลิปนี้ฮะขอบคุณบริษัท เอ เจ ด้วยนะฮะที่ยังไว้ใจช่องเราให้รีวิวของนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปรีวิวจะเอามาฝากพี่น้องทุกท่านเลยฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ